เกมนี้ให้ได้เลย <laughs> คืออะไร ไปเดี๋ยว ต้องตู้ให้ได้ <laughs> อาจกำลังกระโดดอยู่
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini! Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini! Capu capu cappuccino assassino!
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อ มันคือเพื่อนนั่นเองเพื่อนซื้อกาปูชิโน่อัตตีโน่ได้ไงเนี่ยฮะ
Assassini!
เพื่อนไปได้ไหม ฮัลโหล น่าจะเป็นชั่วโมงแล้ว น่าจะชนะเกมนี้ให้ได้เลยค่ะ เพื่อนไปก่อนได้ไงล่ะ มันก็ต้องไปก่อนเพื่อนให้ได้ กระโดดไม่ได้ ฮะยัง น่าจะเป็นชั่วโมงแบบนานมากเลย โว้ what the heck <laughs> มันคืออะไรอะฮะ คนอื่นบอกว่าชนะให้ได้เลย แต่หนูยังไปไม่ได้เลย ไป หนูกันเอง